ลืมใส่หมวกย่างลงมาพี่น้อง ว่าบ่ายแล้วนะ ยามนี่เนาะ วันนี้แมงยังบินอยู่ พุ้นนะ อันมาหยังที่สิมาอันถ่ายให้เบิ่ง เป็นความสุขเหรอพี่น้อง อันนี้เป็นหยังที่ต้นกระท้อนพี่น้อง กระท้อนปุยฝ้าย กระท้อนแบบ โอ้ย เนื้อเนี่ยแซ่บเลย อันนี้ปีที่ 2 ที่เขาเป็นดอก ติดดอกติดหน่วยเนาะพี่น้อง ปีกายนี่ติดเยอะอยู่ดอก แต่ว่าหน่วยติดหน่อยนะ เพราะว่ามันแล้ง แต่ว่าปีนี้แล้งบ่ ก็แล้ง แต่ว่าเหมือน บ่แม่นหมาย เหมือนกับเขาจะติดให้ โอ้ย เสียงไก่ป่า เสียงไก่ป่า ข้อยเว้าแฮงหลาย อีหลี เสียงไก่ป่า เดี๋ยวสิย่องๆ ไปเบิ่งกันนะ ซั่น โอ้ย ลงมาถ่ายสวนยามใดนี่พี่น้อง ผักขี้เหล็กนี่ ตอนี่เว้าตรงๆ ตอเดียวนี่ข้อยเก็บแกงกินเรื่อย แต่ว่าอันนี้สิเก็บมื้อนี้บ่ ยังบ่เก็บดอกพี่น้อง โอ้ย ยอดกำลังแบบพอแกง พอต้มแกงเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ บ่อึดอยู่อึดกินดอกพี่น้อง เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง สวน เอ้ย สวงลวงสังลางอยู่พี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย ยอด แกะปากใส่จั่วๆ เลยบัดนี้ เอา ปลีกล้วยข่อยเพิ่นออกซบแล้งพี่น้อง โอ้ย ซั่น กระด้งกระแด้งกระหล่อแกแหล่คือเจ้าของมันแท้เนาะ ว่าซั่น <laughs> ปีดปิ้ว โพดโพ อันยามมื้อคืนที่ว่าได้ยินไก่ขัน เขาอาจจะนอนอยู่โพนนั่นพี่น้อง หรือโซนนี่แหละ เพราะว่าหยังว่าติ โพนอันนั้น กับในสวนนี่ข้อยสิบ่ค่อยไปกวนเขาดอกช่วงนี้ เพราะว่าไก่ป่าเพิ่นฟักไข่พี่น้อง เว้าแฮงบ่ได้ ผู้เขามาจอบฟังเขาก็มาเอาไป ปีกายก็มาเอาของข้อยไปหลายไอ้นั่นอยู่ เพราะว่าข้อยเลี้ยงไว้ติกะบ่พี่น้อง เขาสิอพยพลงมาจาก ถ้าเป็นเห็นบ่ เห็นเขาเพิ่นนั่นล่ะ คล้ายๆ ว่าหน้าแล้งค่ะ เขาก็สิมาอยู่นี่แหละ อันเป็นอาทิตย์แล้วเสียงเขาขันเขาอันนี้อยู่นี่ ยามมื้อคืนดึกๆ เขาก็ขันนะ ตรงนั้นข้อยสิบ่ค่อยย่างไป ว่าข้อยสิปล่อย เขาก็สิไข่นำหมู่นี่ล่ะพี่น้อง สิปล่อยเขาอันอยู่แบบธรรมชาตินะ แล้วนี่อันเขาไข่อยู่นี่ แล้วบัดนี้อันข้อยย่างมา ตื่นกัน เขาสิวางอันอยู่เนี่ย สองสามฮังใกล้ๆ กัน แต่ว่าคนน่ะ เขาได้ยินข้อยเว้าจั่งซี้แหละ เขามาเอาของข้อยไปพี่น้อง ข้อยละสูน ทั้งเครียดทั้งสูนนั่นล่ะวะเนาะ เพราะว่าเฮาดูแลอนุรักษ์ไว้ธรรมชาตินะ นี่แหละ เขาก็สิมา บางทีเขาก็นอนเล่นนำหมู่นี่แหละ ยามมื้อเว็น เขาก็สิเขี่ยนั่นเขี่ยนี่หากินอยู่นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าต้นใดที่กาเขาเฮ็ดฮังเนาะ ดอกมะฮอกกินี่ตกลงมาก็งามๆ นี่แหละ ความงามธรรมชาติพี่น้อง ปล่อยเดี๋ยวเขาก็นั่นอีก เขาเรียกว่าเพาะเมล็ดไปเรื่อยๆ ฮอยเขาเขี่ย เห็นบ่พี่น้อง ไก่ฮอยเขาเขี่ยนะ เขาหาอยู่หากินอยู่แถวนี้แหละนี่ เป็นแปนคือไก่เขาเขี่ยนะ เพราะว่ามันเป็นปลวกเป็นนู่นเป็นนี่แล้วแบบว่าห่วงโซ่อาหาร เห็นบ่ เห็นบ่ นะพี่น้อง นั่นแหละ ฮอยเขาเขี่ย เขาหาอยู่หากินอยู่นี่ ยามมื้อคืนบางเทื่อเขาก็งอยเนี่ยค่ะ อาจจะนอนอยู่นี่เนาะ เพราะว่าได้ยินเขาขันอยู่ โอ้ย แมงตอมหน้าข้อย ข้อยบ่ได้ใส่หมวกมา เนี่ย เพิ่นสิหาอยู่หากิน บางเทื่อข้อยนั่งเนี่ย ข้อยอยากซูมให้เบิ่ง ให้เบิ่ง แต่ข้อยนั่งข้อยเห็นเด้ ฮอยเขาเขี่ย ข้อยเห็นเด้ แต่ว่าเฮาซูมกล้องบ่ได้นะ บ่เห็นนะนี่ เป็นแปนนี่มีแต่ฮอยไก่ป่าเพิ่นมาเขี่ยหาอยู่หากิน นี่ ใต้ต้นนี่แบบมาเขี่ย อยู่บ่ไกลบ้านเด้ ก็อยู่นี่แหละ แต่ว่านะ นี่ อันนั้นก็คือต้นบักม่วงที่ถ่ายให้เห็นเนาะ เนี่ย ไก่เขาก็มาเขี่ยอยู่นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าย่างมานี่หยังว่าตินี่ น้องกา นี่ ต้นมะฮอกกินี่ต้นนี้ เขาจะเฮ็ดฮังอยู่พู้น แหงนคอตั้งพี่น้อง ต้นนี้แหละ เขาจะเฮ็ดอยู่นี่ทุกปี ทุกปี พวกเจ้าเหลียวบ่เห็นดอก แต่ว่ามันสูง <coughs> โอ้ย แหงนจนคอตั้งจนไอแล้วบัดนี้ โอ้ย <coughs> โอ้ย <coughs> ลงมา นั่นแดดส่องตานำ ต้นมะฮอกกินี่เด้อพี่น้อง มะขามนี่ก็มะขามหวานเด้ แต่ว่าข้อยบ่ค่อยได้นั่นกิน ก็ปล่อยให้นกให้พวกกระแตกระจ้อนกระรอกว่าเคยมาจับไอ้ถ่ายเขา บ่เด้อพี่น้อง เพราะว่าจะปล่อยให้เขาอยู่โซนธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติน่ะนะ เออ อันต้นนั้นลืมบอกว่าต้นนั้นก็มะฮอกกินี่เด้ แต่ว่านกเขาจะบ่อยู่ เพราะว่าต้นนั้นจะต่ำ ต้นเนี่ยเขาจะสูงไง ถ้าเป็นเหยี่ยวหรืออินทรีหรือพวกนกกา เขาจะมักเฮ็ดอยู่สูงๆ ค่ะพี่น้อง นั่นแหละ บักขามต้นนี้ก็นะสุก ขามหวานเด้อพี่น้อง เอาสุกแล้วว่าซั่น นี่มันอยู่ต่ำ นี่แหละค่ะ ขามหวาน อยู่ต่ำก็พอได้เก็บกิน แต่อยู่สูงปู๊น ดกคือกันละ บุญฮอยกระต้งกระแตกระจงกระจ้อนกิน เสียงไก่ป่าคือว่าถ้าเฮาเสียงดังแน่ เขาก็จะ เขาเรียกว่า เขาจะ ถ้าเขาช่วงฟักไข่อะพี่น้อง อันนี้บอกตรงนะ ถ้าเฮาเสียงดัง เฮาไปกวนเขานะ เขาจะบ่ค่อยฟักเด้อ เขาจะย้านเขาทิ้งฮังนะพี่น้อง ก็เลยจะพยายามบ่ค่อยเว้าเสียงดัง แล้วจะบ่ค่อยได้ ถ้าเฮาฮู้ว่าเขาอยู่โซนใด คือข้อยสิบ่ค่อยย่างไปนะ บ่ค่อยอยากรบกวนเขานะ จะปล่อยแบบธรรมชาติเนาะ นี่แหละค่ะ คือความแบบบ้านนอก มีความสุขแบบไร้สาย โอ้ย แมงตอมหน้า บ่ได้ใส่หมวกพี่น้อง แค่นี้แหละค่ะ กะบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ย่างมาเบิ่ง แดดร่มลมตกกะย่างสวนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ว่าย่างทุกมื้อบ่ ก็เกือบทุกมื้อ เนี่ยก็ต้นบักม่วงที่ว่า อันนี้ต้นอีกต้นหนึ่งเนาะ แล้วก็ย่างสอดมานี่พี่น้อง ก็จะที่ว่าถ้าเห็นดอกเห็นหยังก็นี่ล่ะ ว่าเป็นหยังบ่มาไลฟ์สดอยู่นี่ เน็ตไวไฟอยู่บ้านบ่ฮอดพี่น้อง แต่ว่าต้นนี่ นี่แหละที่ว่าถ่ายให้เบิ่ง ตรงเนี้ยเน็ตไวไฟมันจะฮอดอยู่ นั่นแหละ นี่แหละค่ะ คือความสุขจริงๆ บ้านนอกlifestyle บักม่วง อู้ สะออนพี่น้อง ดกอีหลีเด้อพุ่นน่ะ เออ เอ้า เสียงหยังอยู่ในคลองนั่นเนาะ บัดนี้สงสัยไก่ป่า จั่งใดก็ขอบคุณนะคะ สิเว้าเสียงดังบ่ได้ บ่อยากรบกวนเขาเนาะ นะคะ ขอบคุณนะคะ